สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Rungarun style เช่นเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นข่าวสารสาระอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปเลยครับ ธนาคาร ธ.ก.ส.พร้อมทำสัญญาจ่ายสินเชื่อฉุกเฉินทั่วประเทศ รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธ.ก.ส.เปิดเผยว่า ตามที่ธนาคาร ธ.ก.ส.ได้จัดทำโครงการสนับสนุนสินเชื่อฉุกเฉิน วงเงิน 20,000 ล้านบาท เพื่อช่วยบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายที่จำเป็นและฉุกเฉินในครัวเรือน ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัส วงเงินกู้รายละไม่เกิน 10,000 บาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ 0.1% ปล่อยดอกเบี้ย 6 เดือน ไม่ต้องใช้หลักค้ำประกัน ซึ่งเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 15 เมษายน 2563 ปรากฏว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี มีเกษตรกรและครัวเรือนเกษตรกร เข้ามาลงทะเบียนผ่าน Line Official BAAC Family ณ วันที่ 7 พฤษภาคม 2563 เป็นจำนวน 1.86 ล้านราย รวมจำนวนสินเชื่อ 1.86 หมื่นล้านบาท โดยยังคงเปิดลงทะเบียนจนถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2563 หรือจนกว่ายอดขอสินเชื่อเต็มวงเงิน ในขณะที่ธนาคาร ธ.ก.ส.ได้เริ่มทยอยนัดหมายลูกค้ามานัดทำสัญญาพร้อมกันทั่วประเทศตามสาขาที่ลูกค้าเลือกไว้ในขั้นตอนการลงทะเบียน โดยร่วมดำเนินการตามหลักการเว้นระยะห่างทางสังคม เพื่อลดจำนวนผู้ใช้บริการที่สาขาไม่ให้แออัดจนเกินไป และหลังจากทำสัญญาแล้วจะมี SMS แจ้งผล หากสินเชื่อได้รับการอนุมัติ ระบบจะทำการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากโดยตรงภายใน 1 วัน ซึ่งท่านสามารถถอนเงินสดจากตู้ ATM โดยใช้บัตร ATM หรือบัตรเดบิต หรือบริการกดเงินสดไม่ใช้บัตรผ่านแอปพลิเคชัน ธ.ก.ส. เ-mobile โดย ธ.ก.ส.จะเร่งดำเนินการนัดหมายลูกค้ามาทำสัญญาและจ่ายสินเชื่อ เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรและครัวเรือนเกษตรกร ได้รับเงินดังกล่าวโดยเร็วที่สุด หากต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โครงการสินเชื่อฉุกเฉินของธนาคาร ธ.ก.ส. ติดต่อได้ที่ call center 02 555 0555